เข้าไปให้ชม พระสมเด็จอีกองค์ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปรกโพครับ นะพิมพ์ปรกโพของวัดระฆัง เป็นพระที่ใช้มานานฮะเก่า นี่ฮะท่านดูโพเนี่ย สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโพสิบฮะ ฐานตรงนี้นะครับนี่ฮะ เส้นนี้จะเป็นเส้น ระหว่างฐานชั้นบนกับ หน้าตักท่าน แล้วก็จะมีเส้นตรงนี้อีกเส้นเนี่ยนี่เส้นนี้ฮะ มาประจบประฐานตรงนี้ แต่ปรากฏไอ้ส่วนตรงเนี้ยมันหลุดไปหรือมันแหว่งไปเนี่ย เลยก็ไม่เห็น ครับอันนี้พระสมเด็จปรกโพครับ ครับนี่เส้นซุ้มจะเป็นเส้นซุ้มที่ใหญ่หวายผ่าซีกครับนี่จะเม็ดแดงนี่เม็ดแดงครับ แล้วก็จะมีเนี่ยฮะ รอยหดตัวเนี่ยรอยม้วนตัวเนี่ยครับ เนี่ยฮะจะรอยม้วนตัวของเนี่ยฮะ ของเส้นซุ้มท่านนะแล้วก็หดเพราะองค์นี้ใช้มาเยอะฮะ ใช้กันจนสึกหมดเลยเนี่ย ครับ นี่ด้านข้างครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีด้านข้างนี่ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ย เนี่ย จะมีรอยกร่อนหรือรอยแยกเนี่ยจะเห็นชัดเนี่ยตรงนี้นะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะไม่ตึงฮะผิวจะขรุขระเนี่ยฮะผิวไม่เรียบไม่ตึงแล้วครับเนี่ย เป็นพระเก่าฮะเนี่ยเนี่ย นี่ครับ นี่ฮะลักษณะของพระ เนี่ยเนื้อหาแต่เจ้าข้อมูลสารจะเต็มไปหมดฮะเม็ดแดงฮะเม็ดขาวผงพุทธคุณครับ เนี่ยครับ เอาลองมาดูขยายกันนิดนึง ครับ นี่ฮะ ครับ เนื้อหาครับนี่ฮะ นี่คือนี่นี่เรื่องนี่ครับ เนื้อหามวลสารท่านครับ เนื้อแห้งครับเนี่ยฮะ ดูเกศท่านฮะ นี่ฮะเหมือนจะนี่ตรงนี้เป็นเมารีนะตรงนี้จะเป็นเมารีเนี่ย และนี่ก็จะเป็นเกศไปชนซุ้มนะหน้าก็จะเป็นผลมะตูมมีหูสองข้างนะฮะหูซ้ายหูขวาอันนี้ก็จะมีรอยมวลสารที่ยุบตัวครับ ครับ เนี่ย ครับ ท่านชมฮะ เนี่ยฮะเนื้อจะเป็นไตไตเลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยเนื้อแห้ง แล้วก็เป็นไตเลยครับ ท่านดูนะฮะเนี่ยมีเม็ดแดงเนี่ย มีเม็ดแดงเม็ดขาวครับ เม็ดดำเนี่ยฮะ นี่ครับเม็ดผงพุทธคุณสีขาวครับ ท่านชมฮะเนี่ย นี่ครับเม็ดดำนะครับ เป็นฐานฮะอันนี้เป็นรอยเม็ดแดงครับเนี่ยฮะ ท่านชมครับเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นแคนไซต์เนี่ยฮะที่ขึ้นมางอก จากปูนเปลือกหอยที่งอกขึ้นมาเนี่ยผิวจะเป็นฝ้าขาวทั้งองค์ฮะ ดูเนื้อท่านนะเนื้อเป็นไตเลยครับเนี่ย แห้งครับแกร่งครับ เนื้อเป็นไตเลยเนี่ยฮะ รอยร่อนรอยกระเทาะนะฮะ เหมือนชามกลางสายแตกเลยครับเนี่ยเนื้อท่านท่านชม ครับ เนี่ย เหมือนชามกลางสายแตกเลยครับเนี่ยฮะท่านชมครับ เอาดูด้านหลังบ้างครับ เนี่ยด้านหลังครับ นี่ฮะ รอยปริฮะตรงขอบเนี่ยจะมีรอยปริปริเนี่ยฮะ อันนี้ครับดูง่ายเลยครับเนี่ยจะมีรอยปริอย่างนี้ก็โอเคเลยครับ เนี่ยฮะ นี่เม็ดแดงครับเนี่ยฮะเม็ดแดงครับ เม็ดแดงนะฮะ องค์นี้เก็บไว้นานนะผมเก็บไว้นานเลยครับ นี่ฮะท่านชมฮะ นี่ฮะ นี่เป็นรอยล่อยรอยปริฮะนี่ฮะ รอยปริของท่านฮะ อันนี้มีผงพุทธคุณครับ นี่ฮะ ครับเห็นมวลสารเต็มไปหมดฮะ ครับมวลสารครับเนี่ย ครับ ฮะ อ้าวเดี๋ยวดูด้านข้างบ้างครับผม นี่ด้านข้างครับ นี่ฮะด้านข้างฮะ นี่ฮะด้านข้างท่าน เนี่ยฮะเห็นมวลสารเห็นอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดครับเนี่ยฮะ อันนี้คือด้านข้างครับเนี่ยฮะ มาดูด้านข้างอีกแถบครับ นี่ครับดูอีกแถบหนึ่ง นี่ฮะ ครับอันเดี๋ยวดูด้านหน้ามั้ง ลองเอากล้องลงส่องให้ดูที่นี่ฮะ ชัดๆครับนี่ฮะ เนื้อหาท่านฮะนี่ชัดเจ๊ะเลยครับนี่ฮะ ครับนี่ฮะ ท่านดูครับนี่ฮะ นี่ครับเม็ดแดงครับ นี่ฮะดูหน้าอกท่านอีกครั้งเลยฮะ ใบหน้าเป็นผลมะตูมครับนี่ฮะเกศทะลุทุกเกศชนซุ้มครับนี่ฮะ ครับ ซอกแขนท่านฮะจะมีชายจีวรซ่อนเข้าไปที่ซอกแขนเนี่ยมีเม็ดแดงครับ เอาครับ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ